กับพี่น้องนะคะจะมาแกงเอ่อมาเฮ็ดแกงเอ่อ ต้นฟันสิงโตกันเนาะค่ะเนาะเฮ็ดคือแกงแกงขี้เหล็กนี่ค่ะอ่าตีได้ทำการต้มน้ำนะคะต้มน้ำเทียมไปน้ำหนึ่งเนาะค่ะแล้วตีก็ยังซิมตีซิมเบิ่งแล้วมันยังมีความขมอยู่นะคะถ้าผู้ใดบ่มักขมเลยนะคะก็น่าจะต้มสักสองน้ำกำลังดีเนาะค่ะแต่ว่าตีอยากให้มันไม่ติดอย่างแบบขมๆหน่อยนึงนะคะสำหรับผู้ใดมักกินขมเนาะค่ะบ่ต้มบ่ต้องต้มก็ได้เนาะแต่ว่าตีกะ ตีซิมเบิ่งมันยังมีความขมหลายอยู่นะคะ มันก็บ่ได้ถึงกับจืดเนาะค่ะ แต่ว่าต้มถิ่มน้ำนึงก็ตั้งแสบเนาะ น้ำของเฮาก็เดือดแล้วค่ะน้ำกะทิ ในนี่ตีก็ตำเครื่องใส่ นะคะตำเครื่องแล้วมีหอมแดงมีพริกเนาะค่ะ เอ่อตะไคร้ เนาะ แกงแบบบ้านๆเฮานี่แหละค่ะ แต่ว่าตีจะใส่เอ่อ ตีจะใส่หอยจุ๊บ หอยจุ๊บก็ลวกนะคะ ลวกแก๊สโตเรียบร้อยแล้ว แล้วตีจะปรุงเขาก่อนนะคะ ใส่รสดีไปก่อน ประมาณนี้ รสชาติก็ตามใจเขาเลยค่ะแล้วแต่เนาะค่ะผู้ใดมัก รสชาติแบบใดก็ จัดการอันนี้น้ำปลาร้านะคะ น้ำปลา อุ้ย ก็จวกแบบนึง อย่าบอกด้วยว่าสิเข้มนี่ แล้วตีขอซิมก่อนนะคะ อืมละ ตีจะใส่อันนี้ไป ผักอันนี้ห้าว ลงไปต้ม ต้นฟันสิงโต จะเป็นจังใดเนาะพี่น้อง ลุ่นค่ะลุ่นว่าออกมาว่า มันออกมาว่ามันสิแสบบ่เนาะค่ะ จะจะใส่หอยของเฮาไป นะคะหอยแกะ หอยอันนี้ตีแกะพอในหมดนะคะตีแกะเครื่องหนึ่งก่อนเครื่องหนึ่งตีว่าตีจะเอาไว้ให้กินกับส้มตำค่ะ ก็แซ่บด้วยเนาะค่ะเนาะ ตีว่า แกงเฮากะ แกงเฮากะสดเอ้ยฟดบัวๆแล้วค่ะนี่ เนาะแล้วติจะขอตัวไปกินนะคะ เดี๋ยวจะไปซิมให้เบิ่งค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องเมื่อกี้ค่ะต้องกันนะคะนี่ค่ะ แกง เอ่อ แกงต้นเรือวัทันเอ่อต้นฟันสิงโตของเฮาเนาะค่ะใส่หอยจุ๊บ นะคะมื้อนี้มื้อนี้เปลี่ยนบรรยากาศมากินข้าวนอกบ้านค่ะ แต่ว่าลม จะบ่ฮู้ว่าพี่น้องสิได้ยินเสียงตีบ่เนาะค่ะเนาะลมคักค่ะ อันนี้ต้นน้อยก็กินเอ่อ บักม่วงค่ะบักม่วงเฮิมเนาะค่ะมาค่ะมากินข้าวนำกันค่ะ อาจจะได้ยินเสียงเอ่อลมเสียงรถพระเจ้า ออกถนนได้เด้อค่ะ พอดีว่าอืมต้นน้อยอยากมาเล่นนอกบ้านนะคะตีก็เลยว่ามานั่งเป็นหมู่เลานะคะ เสียบรรยากาศแรง เพราะว่าอั่น ต้นน้อยเลา แอ่วมาเล่นนอกบ้านนะคะถ้าบ่มากะย้านเลาแล่นไปถนนเนาะค่ะ เลยมานั่งเล่นนำเลากินข้าวพร้อมค่ะเดี๋ยวเรามาซิมกันเนาะค่ะเนาะ นี่ว่ามันสิเป็นจั่งใดเนาะค่ะ หืม แซ่บอยู่ค่ะแต่ว่า มันยังติด มันยังมีความขมของอันนั้นต้นเอ่อผักฟันสิงโตเนี่ยค่ะน้อยหนึ่งขนาดแต่ว่าต้มน้ำเสียไปแล้วนะคะน้ำหนึ่ง แต่ผู้ใดแบบว่ามักขมนะคะอาจจะแซ่บเนาะค่ะ แต่ส่ำนี้ล่ะพอดีค่ะ บ่ขมแรง อืม แซ่บอยู่ค่ะแต่ว่า มันก็คนละมันก็คนละรสชาติกับเอ่อแกงขี้เหล็กเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าอั่นถามว่าแทนกันได้บ่ เอ่อที่ว่ามันคนละอย่างค่ะมันคนละอย่าง มันแซ่บคนละอย่างไหมค่ะ อันนี้ก็แซ่บใน แซ่บอีกอย่างหนึ่งไอ้ขี้เหล็กก็แซ่บอีกอย่างหนึ่ง อันนี้จะว่าเอาไปเอาไปผัดเผ็ดนะคะ ไปใส่ในผัดเผ็ด คือสิแซ่บติว่า แต่ว่าส่ำนี้ก็แซ่บแล้วล่ะค่ะ อืม เข้าท่าอยู่ค่ะพี่น้อง ใส่ได้ค่ะใส่ได้ มันเหมือนแกงอิหยังบ้านเราเนาะ แกงอ่อม เนาะ มันเหมือนแกงอ่อมค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตนั่งนั่นหลวงพ่อคูณหน่อยเด้อค่ะนั่งขัดสมาธิเนาะค่ะเนาะ อั่น บ่ค่อยถนัดค่ะ คำใหญ่ๆค่ะพี่น้อง อืม ล่มล่มค่ะล่ม รถพระเจ้ามาทำความสะอาด ปัดอันปัดทรายปัดถนนนะคะ
It's another fruit. Whoa.
เออหยุดนะล่มหยุดหยุดคุณนะกี่ฝุ่นกี่ฝอย ตามมา ล่ม
Pineapple. I love pineapples. First, you have to cut them open. And then inside, it's this delicious,
อืม แซ่บใช้ได้อยู่ค่ะ
tasty yellow fruit. I like to put it in my smoothies.
ค่ะพี่น้องที่กลับมาซิเพเบอร์กันซ้ำนี่เนาะค่ะเพราะว่าเมื่อกี้นะคะตีหยุดโทรศัพท์ไว้นะคะครับ ที่เอ่อกดหยุดโทรศัพท์ไว้นะคะแล้วทีนี้ตีลืมกดอ่ากดถ่ายวิดีโอเนาะค่ะจนข่าวหมดเรียบร้อยแล้วค่ะค่อยค่อยมา ค่อยมาอันหูว่าเจ้าของบ่ได้ถ่ายเนาะค่ะเนาะ ค่ะก็สรุปแล้วนะคะว่ามันมันแซ่บค่ะมันใส่ได้อยู่แต่ว่ามันจะติดขมน้อยนึงค่ะสำหรับท่านใดที่บ่มักขมก็อาจจะต้มน้ำทิ้งไปจักสองรอบนะคะถ้าผู้ใดมักขมก็ เอ่อก็แล้วแต่ค่ะแล้วแต่รสชาติที่เราอยากกินเนาะค่ะเนาะ เอ่อสำหรับตีตีว่ามันแซ่บค่ะใส่ได้เลยค่ะแต่มันจะคล้ายๆอ่อมมากกว่าจะเป็นแกงขี้เหล็กเนาะค่ะมันจะเหมือนคล้ายๆอ่อมออกไปประมาณนั้นค่ะนะคะคลิปนี้ตีก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะพบกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ